กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้องทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นได้ฟาดเดือดเนาะเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ ว่าแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าคนที่คอยเลี้ยงดูประคบประหงมเด็กทั้งสองนี้มาตั้งแต่เกิด คุณรู้ดีใครๆก็รู้ดี ถึงคุณจะไม่ชื่นชมเขา คุณก็ไม่ควรที่จะโยงดราม่าให้ทัวร์มาลงพวกเขาว่าซั่นว่าพี่น้อง เราก็อยู่ของเราดีๆ ฉันก็รักของฉันว่าซั่นเพิ่นกะแท็กทางป้าแจ๋วเนาะ แล้วก็มีบางเพจเอาข่าวไปลงจริงบ้างไม่จริงบ้าง เดากันไปต่างๆนานา มีบางคอมเมนต์ด่าทอไปถึงลูกๆ เด็กๆไม่รู้เรื่องอะไร ก็ต้องมาโดนผลพ่วงดราม่าไปด้วย มันหมายความว่าอย่างไรว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์จากคุณแม่แพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้กับทางป้าแจ๋วลุงเคนแล้วก็ทางคุณแพรวพราวกันพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าแม่แพรวป้าแจ๋วลุงเคนสู้ๆ ทำดีที่สุดแล้ว จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยค่ะ อย่าให้มันย่ำยีทำร้ายเราได้ เห็นหลายครั้งแล้วว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าอดทนมากๆนะ เลี้ยงลูกด้วยเงินกับความรักมันต่างกันมาก เป็นพ่อคนควรคิดถึงใจลูกให้มากๆ ชี้สั่งจัดแจงไปเพื่ออะไร เขาต้องการอะไร ชอบสร้างเรื่องให้คนอื่นถูกด่าให้ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าเห็นโพสต์นี้แพรวพราวเข้าใจเลยค่ะ เพราะเคยผ่านโพสต์ ต้นเรื่องยังงงจะโพสต์ทำนองแบบนี้เพื่อกำลังใจนะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอันยามใดสิจบจักเทื่อน้อผ่านมาเป็นปีๆแล้วก็ยังบ่ทันละเลิกเฮากันอีกอยู่ ขอเป็นกำลังใจให้แม่แพรวป้าแจ๋วลุงเคนว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่ารู้เลยว่าใครเป็นต้นเรื่องหาแสงให้ตัวเอง ป้าแอนเพิ่งมาดูแลไม่ใช่หรอว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่าอันคงเป็นเพราะโพสต์คุณพ่อมั้งคะที่โพสต์หน้าเฟซว่าซั่นว่านั่นล่ะบางท่านก็เข้ามาส่งกำลังใจบางท่านก็อ่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าทางที่คุณแม่แพรวพราวโพสต์แบบนี้ อาจสิเป็นเพราะว่าทางคุณพ่อโพสต์มั้งประมาณนี้พี่น้องคอมเมนต์ก็บอกว่ามันมากเกินไปแล้วใช้กฎหมายจัดการเลยค่ะว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่าไม่จบไม่สิ้นจริงๆจะย่ำยีทำลายกันไปทำไมความสุขเขาคงไม่รู้จักจริงๆความรักความอบอุ่นเขาก็คงไม่เคยสัมผัสว่าซั่นว่าจึงอยากให้ชีวิตคนอื่นเป็นเหมือนตัวเองอย่าไปจิตตกกับพวกซอยดึงแสงเลยเราอยู่ในส่วนของเราเรื่องผ่านมาเป็นปีแต่พยายามทุกอย่างทุกเรื่องเพื่ออะไรก็คงรู้กันอยู่อย่าไปให้ค่าว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่านี่แหละคนเป็นแม่ตัวอย่างโดนดราม่าเยอะแยะเลือกที่จะเงียบแต่พอคนที่รักหรือลูกโดน แม่ไม่ทนนะ บอกเลยว่าซั่นว่า นับถือใจเลยสู้ๆนะแพรวพราวว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง FC เนาะ เพิ่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นล่ะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ประเด็นนี้ บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า ฝั่งชายเหมือนสร้างแต่เรื่องให้เกิดประเด็นดราม่าจัง บอกจะไปติดตามลูกจากเพจนั้น ว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้เนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า